กลัวเขาอยากให้เขาได้แต่กลัวเขาไม่ได้เนี่ยคิดยังไงนอนไม่หลับต้องยังไงก็ต้องสวดมนต์ทุกวันเลยนะ
อืม อืม
สวดมนต์ให้เขาได้อยากให้เขาได้นะนี่
ครับผม
เขาสู้เขาสู้สู้จนนั่นน่ะอืมตกใจ
อ๋อ ครับผม
เออพ่อก็สู้อยากให้ลูก กับเขาเป็นกับเขามั่งสักครั้งเป็นยังไงทำไมได้เลยเนาะเลี้ยงลูกมาก็อยากให้ลูกเออ
ครับผม ได้ดิบได้ดีเนาะเป็นข้าราชการเนาะ
ครับ ครับวัวที่มีหางลายหางดอกหางอะไรนี่
ตัวลายตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออเขาว่าไม่ค่อยแต่เขาเขาไม่แต่ไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าในห้อยพวกในห้อยเขาติ
อ๋อแต่ว่าเราเลี้ยงก็เลี้ยงได้เนาะ
อ๋อเลี้ยงได้ที่มันอ้วนดีตัวมันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยตัวที่มันชอบใหญ่อ่ะ
ครับผม
อืมนั่นเลย
คุณตามองว่าไม่ใช่ปัญหา
ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก
สำหรับคนเลี้ยง
นะไม่ใช่
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมกลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่เลยนะผู้ชมครับ มันเป็นความ สุขนะครับกับความผูกพัน นะครับของคนที่เป็นพ่อนะครับอยากให้ลูกได้รับราชการนะครับพอดีมาถ่ายเจอพ่อของอาจารย์ที่สอนอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วลูกก็สอบสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับรอประกาศผลนะครับพ่อก็ได้อธิษฐานนะครับว่า อยากให้ลูกนะครับ ได้รับราชการนะครับ ชาวบ้านเรานะครับก็ เขาเรียกว่าไม่มีอะไรที่จะ ให้ลูกนะครับนอกจาก กำลังใจนะครับแล้วก็ความรักนะครับ สาเหตุที่ผมชอบมาถ่ายคอกวัวตามทุ่งนานะครับเพราะว่า ผมจะได้เจอกับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัว บางทีอาจจะไม่ค่อยมีสาระอะไรมากมาย แต่ว่า <coughs> ได้ถ่ายทอดความเป็นคน คนบ้านๆนะครับว่าชาวบ้านเราเลี้ยงวัวยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ สวัสดีครับคุณตา
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านหนองคูหมู่สิบสามนะครับบ้านหนองคูพัฒนาหมู่ที่สิบสาม
ตำบล
ตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
คุณตาชื่ออะไรครับ
นายบุญเกิดสายเจริญ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ ตอนนี้คุณตาจะเอาวัวเข้าคอก คุณตามีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับ
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว โอ้ทำไมเลี้ยงเยอะจังเลยครับ
เลี้ยงน้อยนี่อยากได้เยอะกว่านี้อ่ะ
ทำไมถึงว่าอยากได้เยอะ
เอ้าทำไม ช่วงนี้มันง่ายแถวบ้านเรามันง่ายอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อ
เออมันง่ายมันปล่อยแล้วบ้านเราปล่อยดูไหม
เป็นฝูงเลยเนาะ
เออหมู่บ้านนี้นะมึงสามพันกว่าตัวนี่หมู่บ้านนี้
วัวหมู่บ้านนี่นะ
หมู่บ้านนี้
ครับผมคุณตาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ฮะ
เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้าง
อันนั้นบรามันนี่แหละตัวสีขาวแดงๆน่ะเออ
ครับผม
นั่นแหละอันนี้อันธรรมดานี่
วัวไทยบ้านเรา
ครับอืม
อันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันครับบรามันกับไทยบ้านนี่
ไทยบ้านนี่เลี้ยงง่ายกว่า
ง่ายยังไงครับคุณตา
มันกินอะไรไม่เคยเลือกนะเนี่ยเออมันออกลูกเร็วๆอ่ะ
อ๋อ ครับผม
แต่ละปีมันออกง่าย
ออกง่าย
เออออกง่ายแต่พวกบามันพวกนี้มันออกมันช้าเออแต่ว่ามันสวยแต่มันช้า
อ๋อ ครับผม
เออ
มีข้อดีข้อเสียต่างกัน
ครับผมก็
อ่ะเชิญครับคุณตาครับตอนนี้คุณตาจะเอาวัวเข้าคอกนะครับ
ครับ
มีวัวบรามันกับวัวไทยบ้าน
เออไทยบ้านอันนี้
เริ่มเริ่มต้นคือเลี้ยงวัวไทยบ้านเลยใช่ไหมนี่
ครับครับไปบ้านแต่ก่อนอันนี้เพิ่งมามาเริ่มบามันอยู่ช่วงใหม่ๆเองนี่
แล้ว ปรับเปลี่ยนสายพันธุ์เอา
ครับอืม
ครับผม อันนี้คือคอกวัวของคุณลุงเนาะ
ครับ
มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับคุณลุง
ไม่ค่อยเหนื่อยแหละ
ทำไม
ชอบชอบมันชอบเรื่องเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรมันชอบนี่ปลูกพืชผักอะไรก็ชอบ
อ๋อ ครับผม
สวนอยู่นู่นก็มีอยู่หนองไง
ครับผม
อืม
เวลาวัวเข้าคอกแล้วคุณลุงให้กินอะไรบ้างครับ
มีหญ้าเกี่ยวหญ้าไปไปทำงานนะไปอยู่ดูทำงานกลางคืนนี่ไปเกี่ยวหญ้าอยู่ตลาด
อ๋อโอ้สู้ขนาดนั้นเลยนะ
อืมนั่นแหละ แต่ขนาดนั้นเลยทำงานกลางคืนนี่ไปอยู่ยาม
อ๋ออยู่ยาม
นี่ อะไรดูนี่
แล้วก็เลี้ยงวัวสลับกัน
ครับ
ครับผมคือหญ้าที่คุณตาเกี่ยว
เออเกี่ยวไม้เนี่ย
เป็นหญ้าอะไรคุณตา
ยาที่อยู่ตลาดไอ้ในตลาดยาเป็นยาเขาเรียกยาอะไรนี่
หญ้าธรรมชาติแหละเนาะ
เออยาธรรมชาติแต่มันอันนี้มันมันอ่อนดีเลย
ครับผม
อืม
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ
อืม
มีความสุขไหมคุณตา
ว่ามีความสุขนี่เลี้ยงวัวแบบนี้มีความสุข
ความสุขยังไงบ้าง
ความสุขในการเลี้ยงวัวแบบนี้เราก็มีขี้มีอะไรให้เอาไว้ใส่ที่นาที่อะไรบางคนใส่ปุ๋ยนี่ไม่ต้องใส่เคมีก็ได้นะ
ครับผม
นี่กล้าขยันนี่ถ้าขยันเอาออกไปนี่
เป็นเงินทั้งนั้นเลยเนาะผมว่าเนาะ
ก็เป็นเงินทั้งนั้นเลยไม่ต้องลงทุนเนื้ออะไรเลย
อ๋อ ครับผม
อันนี้ลูกชายก็ยังไม่ได้ว่างถ้าว่างก็จะเอาขนออกหมดเลยนี่
ครับผมแต่ว่าวัวเริ่มต้นก็คือวัวไทยบ้านตัวนี้
ครับบ้านไทยบ้าน
แล้วก็พัฒนาจนได้มาเป็นบรามันตัวนั้น
เออประมาณตอนนั้น
อ๋ออันนี้คือลูกของตัวนี้
เออ ครับอืม
อ๋อ
นั่นดู
แล้วตั้งแต่เลี้ยงมานี่มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างคุณตา
ไม่ค่อยมีแหละเออขนาดฉีดยาเป็นโรคพวกคนในบ้านเป็นโรค ตาไม่ค่อยมี
อ๋อที่นี่ไม่เป็นเลย
เออไม่ค่อยเป็นเลยอยู่ที่นี่ไม่เป็น
คุณตาได้ฉีดวัคซีนไหม
ฉีดเหมือนกันแหละ
ฉีดเหมือนกัน
เวลาเขามีของทางราชการมาช่วยเราก็ให้หมอมาฉีดอยู่นาเลยอยู่สวนเลย
อ๋อ ครับผมวัคซีนปากเปื่อยเท้าเปื่อย
เออ ครับเออนั่นแหละของนั่นแหละ
ครับผม
บางทีก็บางคนก็มีโรคนิขาอะไรขาบวมขาอะไรเราก็ต้องเอาหมอมาฉีดอ่ะ
ครับผม
มันก็ต้องธรรมดาเลยเนาะแต่ไม่ค่อยเสียมากเหมือนอย่างคนในบ้านคนในบ้านตายหลายตัวนะ
อืม
โอ้ตายหลายตัวคนในบ้านแต่เขายังดีนะทางรัฐเขายังช่วย
ครับผม
เออช่วยเหลือ <laughs> ยังดีเลย
ดีกว่าตายฟรีนะคุณตาเนาะ
แต่ดีว่าตายฟรี
ไอ้นี่คืออะไรคุณตานี่แขวนนี่
อันนี้ไอ้เขาเรียกตาอะไรเขาเรียกว่าไอ้
เกลือแร่
เรือแร่เรือแร่
ช่วยได้ไหม
ช่วยได้เพราะว่าช่วยได้นะ เออมันอ้วนได้นี่
อืม ครับผม
บางคน ให้แต่ตัวนี้กินแม่มันอ้วนดีอ่ะ
อ๋อ
นี่หมดไปแล้วหนึ่งหมดตัวนี้ว่าจะซื้อมาเพิ่มใหม่
<laughs> ครับผม
<laughs> ไม่รู้เขามาขายเลยเลยลองดูตอนนั้นนะงัวจะเป็นโรคเลยเอามาลองดูเออมันยังดีหน่อย
มันช่วยได้
มันกินน้ำกินอะไรดีนะมันกินตัวนี้อ่ะ
อ๋อก็คือถ้าวัวได้กินเกลือแร่ที่ห้อย
เออ เออแล้วมันมันกินน้ำเลยมันก็อ้วน
กินดี อืม
มันกินน้ำมันก็อ้วน
ถ้าวัวกินน้ำดีนี่มีข้อดีอะไรบ้างครับ
เออวัวกินน้ำดีมันก็อ้วนดิ เออนะกลัวไม่กินน้ำเนี่ย มันไม่อ้วนนะถ้ากลัวจะกินน้ำเยอะๆดูตัวนี้มันไม่กี่ปีเนี่ยใหญ่นะนี่แม่ของมันนี่
อ๋อ
นั่น
ตาครับเวลาวัวกินหญ้าตารู้สึกยังไงบ้าง
เอา <laughs> ดีดิจะได้กลางคืนนี้มันไม่ค่อยออกก็เวลามันไปกินอ่ะเวลามันมีหญ้ากินมันจะออกจากสวนจากอะไร
อ๋อ ครับผม
อืมแต่มันกินแล้วมันกลางคืนมันก็นอนสบายเลยแต่ไม่ค่อยช่วงนี้ไม่ค่อยมียุง เออถ้าหน้าฝนเออยุงเยอะเราต้องใช้ยาฉีดฉีดยาฆ่ายุงไล่ยุงอ่ะ
อ๋อ อ๋อต้องไล่เหมือนกัน
เออสุดาแกนสุดาแกนพวกนี้
ครับผม
เออฉีด
ถ้าวัวไม่ได้นอนก็ไม่ไม่อ้วนเนาะ
เออมันไม่ได้นอนมันไม่อ้วนอีกอ่ะนี่สมัยนี้ไม่ใช้แต่ไฟนี่ไฟนี้มันไล่ยุงได้นี่
ช่วยได้ไหมคุณตา
ฮะ
ในความรู้สึกของคุณตาคิดว่ามันช่วยได้ไหม
เพราะว่าช่วยได้นะ
ช่วยได้ใช่ไหม
เออช่วยได้ก็ว่าไงไม่ว่าช่วยได้นี่มันเสียไปดอกนึงเนี่ย
<laughs> ครับผม
ครับ
คุณตาเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับ
โอ้หลายปีแล้ว หลายปีตั้งมาอยู่นานี่ก็หลายปีเลย
ครับผมปีนี้เนี่ย ที่เลี้ยงมานี่คิดว่าได้กำไรไหม
ก็คิดว่าได้กำไรเนี่ยได้ทั้งขี้ทั้งอะไรใส่นาเนี่ยก็ว่าได้กำไรแต่ยังไม่ได้ขาย ก็มีแต่ตัวเมียเลยถ้าขายก็เสียดายอีกอยากจะเอาทำพันธุ์ต่อไปอีกอ่ะ
ครับผม ตาครับไอ้วัว ลายวัวหางดอกหางอะไรคนตาว่ามันมีข้อเสียไหม
ไม่มีหรอกเพราะว่ามันเป็นกับพ่อมันมาทำไมได้หรอ
ครับผม
แต่มันตัวใหญ่ดีบางคนก็เลี้ยงเขาว่าแต่ว่าพวกในห้อยเขาตินี่ติก็ว่า
อืม
ราคาไม่ดีเขาว่าติอย่างนั้น
<laughs>
เห็นเห็นคนในบ้านเหมือนกันเห็นคนในบ้านเขาคุยกัน คนวัวที่มีหางลายหางดอกหางอะไรนี่
ตัวลายตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออเขาว่าไม่ค่อยแต่เขาเขาไม่แต่ไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าในห้อยพวกในห้อยเขาติ
อ๋อแต่ว่าเราเลี้ยงก็เลี้ยงได้เนาะ
อ๋อเลี้ยงได้ที่มันอ้วนดีตัวมันจะใหญ่ทั้งนั้นเลยตัวที่มันชอบใหญ่อ่ะ
ครับผม
อืมนั่นเลย
คุณตามองว่าไม่ใช่ปัญหา
ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอก
สำหรับคนเลี้ยง
งานเป็นชาวคนเลี้ยงไม่มีปัญหาหรอก
แต่เป็นเป็นปัญหาสำหรับคนมาซื้อ
คนซื้อเนี่ย <laughs> ถูกต้องอ่ะเขาจะติเขาจะติก็ว่า
ถูกต้องไหม อ๋อ ครับผม
มันด่านงั้นด่านอย่างนี้เขาจะติราคามันต้อยต่ำอย่างนั้นเนี่ย
อ๋อ ครับผมแต่ในแต่ในฐานะตาที่คนเลี้ยงคุณตาคิดว่าไม่มีปัญหาอะไร
เออ ไม่มีปัญหาเลย
ครับผม
ครับ
ตาครับตอนนี้วัวราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาตกต่ำมากอ่ะแต่ว่าร้านค้าเขาว่าในในห้อยเขาว่าตกต่ำแต่ไม่รู้เขา
ตกต่ำ
<laughs> เลยชาวบ้านมาขายก็ขายก็ให้ถูกๆด้วยเลยไม่อยากขาย อืม แต่ก่อนรุ่นนี้มันตกสามหมื่นกว่าบาทเดี๋ยวนี้
รุ่นนี้ใช่ไหม
ครับ เนี่ย
ตัวเมียอย่างนี้ใช่ไหม
ครับตัวเมีย
สามหมื่นกว่าบาทเลย
เออสามหมื่นกว่าบาทเลยแต่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลย นี่ยังให้เนี่ยหมื่นกว่าบาทจะได้หรือเปล่าแต่ก่อนมันหมื่นสองหมื่นเนี่ย
ตัวนี้นะครับ
อืมตัวตัวสาวนี่ตัวสาว
อ๋อ
อืม
ราคามันดิ่งเหวจริงๆเนาะ
โอ้ราคามันต่ำน่าดูเลย แต่ก็ไม่อยากขายไม่อยากเลี้ยงเอาลูกเอาอะไรไปแต่ว่าถ้าตัวผู้เนี่ยไม่ไม่แน่ตัวผู้จะขายอยู่แหละ
ถึงราคาถูกแค่ไหนก็ต้องขาย
ต้องขายจำเป็นก็ต้องขายแหละมันเยอะเออครับอืม
ครับผมอืม แสดงว่าเราเลี้ยงวัวแต่เราไม่มีที่จะขาย
มันไม่ที่ขายเพราะ
ถูกต้องไหม
ครับ มันต่ำที่ราคามันต่ำเลยไม่อยากขายแต่มันมีเยอะในห้อยมันหลายคนอยู่แต่ว่ามันต่ำเหลือเกินไม่กล้าขาย
เราเสียดาย
เสียดายไม่ใช่อะไร
เพราะเพราะเราใช้เวลาในการเลี้ยงนาน
นาน
กว่าจะได้ขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่กว่าจะได้แต่ก่อนของตานี่เกือบสิบกว่าตัวแล้วสิบเอ็ดตัวก็มีตอนนั้นน่ะ
ครับผม
อืม แต่มันมาได้รุ่นใหญ่เพิ่งได้รุ่นใหญ่ ปีสองปีนี่เอง
เพิ่งมาพัฒนา
ครับเพิ่งพัฒนาอยากได้ตัวใหญ่
เพราะว่าอะไรถึงอยากได้ตัวใหญ่ครับ
เพราะว่าคนเขาว่าขายดีขายราคาดีเขาว่างั้น
แล้วคุณตาคิดว่ามันจริงไหม
ก็จริงเหมือนกันนี่รุ่นนี้พ่อกับแม่บางคนก็ได้ตกสี่ห้าหมื่นนี่นี่พ่อกับแม่ลูกที่สวยแดงๆเนี่ย
ตัวไหนครับ ไอ อ๋อ
เออแดงๆเนี่ยลูกลูกลูกตัวเมียตัวนั้นน่ะ
ครับผมไอ้บรามันแดงๆนั่นใช่ไหม
ถ้าขาย นั่นน่ะบรามันบรามันน่ะ
ถ้าแม่ลูกนี่ก็เกือบสี่หมื่นเลย
เออ เออเกือบสี่หมื่นเกือบสี่หมื่นห้าหมื่นก็กล้าซื้อนะพวกในห้อยพวกที่เขาจะขายอ่ะ
ครับผมแต่ถ้าเป็นวัวไทยบ้านอย่างนี้ก็
เออไทยบ้านนี้แต่ว่ามาผสมอย่างนี้ใหญ่หมดทุกตัวเลยถ้าเตี้ยแบบนี้ถ้าผสมน้ำเชื้อดีๆมันก็ให้ใหญ่เหมือนกัน
อืมก็ก็คือเรามีแม่พันธุ์ไทยบ้านเนี่ย
อืม นั่นแหละอืม
เราสามารถที่จะพัฒนาได้
ได้พัฒนาได้
ผสมเอา
ชมเอานั่นแหละ
ก็ให้แต่ใหญ่กับอ้วน
นั่นให้ใหญ่อ้วนก็พอ
ยังไงก็ได้ราคา
มันได้ราคาแหละแต่ว่าปีนี้ราคามันไม่ค่อยดีเลย
ครับผม
<laughs> อย่าง ในบ้านนี้หมู่บ้านนี้ตกสามพันกว่าตัวนี่หมู่บ้านนี้
อ๋อเลี้ยงวัวเยอะมากเลย
รวมแล้ว บางคนก็สิบสองสิบสามตัวในบ้านเนี่ย แต่มันต้องขายทำไมได้ล่ะเดี๋ยวมันนี่เขาก็สอไล่มันก็ต้องขายอยู่แล้วแหละ
อ๋อคือเมื่อปีสองปีที่แล้วนี่วัวน้อย
มัวน้อย
คนเลี้ยงน้อย
คนเลี้ยงน้อย
ราคาเลยสูง
เออก็เลยสูง
แต่ตอนนี้เป็นไงครับคุณตา
โอ้ทีนี้เยอะทีนี้เยอะราคาก็ต่ำด้วยไม่กล้าขายก็ไม่กล้าขายขายราคาทุนก็คิดอย่างนั้น
อืม
เออขายไม่คุ้มตัวใหญ่ๆแบบนี้แต่ก่อนมันสองสามหมื่นเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาให้มือสองหมื่นก็จะกล้าซื้อหรือเปล่านี่
อืม
นั่น
จะกล้าซื้ออีกใช่ไหม
เออเขาจะกล้าซื้อไหมสองหมื่นเนี่ยเขาจะให้กล้ากล้าซื้อหรือเปล่าไม่รู้
เอาชี้ผมรู้ตัวไหนคุณตา
นี่ตัวขาวเนี่ยนี่ตัวสาวเนี่ย
สองหมื่นจะกล้าซื้อไหม
เออนั่นแหละถ้าแต่ก่อนเนี่ยสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยสบายเลยเนี่ยเขาดึงเอาเลยด้วยนี่
อืม ครับผม
ตัวมันอ้วนแบบนี้
อ๋อ
อืม
อันนี้คือปัญหาที่เราเจอเลย
นั่นนี่นั่นแหละ
วัวไม่มีราคาแต่ก่อนคนเลี้ยงน้อย
นั่นมันมีราคา คนเลี้ยงน้อย
ตอนนี้เป็นไงครับกี่พันตัวครับหมู่บ้านนี้
ตกสามพันกว่าตัวมั้งดูเลย
สามพันกว่าตัว
นั่นแหละผม
มีแต่คนเลี้ยง
มีแต่คนเลี้ยงเดี๋ยวนี้มันสบายบ้านเรามันไม่มันปล่อยเลยนะมันได้ผูกไม่ได้อะไรนะบ้านเราอ่ะ
ครับตาครับ
ครับ
เวลาวัวเป็นสัตว์นี่ตาสังเกตยังไงบ้างครับ
ไอ้สังเกตดูสัตว์เลย
เวลามันขึ้นน่ะ
โอ้มันขึ้นไง
ครับผม
มันขึ้นมันจะมันจะขึ้นไปทับตัวลูกๆพวกอะไรอ่ะที่มันขึ้นเนี่ยมันมันห่าวอ่ะแม่
มีมีอาการยังไงบ้าง
มีอาการเหมือนกับ เหมือนบางทีก็มีน้ำออกอ่ะมีมี
มีเมือกไหล
มีเมือกไหล
แล้วก็ร้อง
ร้องด้วยเออบางคนก็ร้อง
ครับผม
ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ทับตัวนั้นทับเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้ทับไอ้วัวธรรมดามีแต่สมเทียมเอา
อ๋อ
เออสมเทียมเอา
คุณตาเน้นผสมเทียม
ครับก็
ทำไมไม่ผสมหลอดไม่ไม่ทำไมไม่ผสมตัวล่ะครับ
ส่วนตัวมันไปไกลมันอยู่ในบ้านเลยไม่อยากจูงไป เออให้มาทำเอามาทำอยู่นี่เลยสบายกว่า
อ๋อ
แต่ว่าพวกเขาว่าเสียหมดลูกนะเขาว่าทับไอ้ทับเทียมอ่ะ
เออ ผสมเทียมบ่อยๆใช่ไหม
ครับมันก็จะเสียหมดลูกแต่ว่าทำไงได้
มันไม่มีทางเลือกเนาะ
ครับไม่มีทางเลือก
ตาอัดฟางมาเยอะจังเลยครับ
เยอะปีนี้ปีนี้ปีที่แล้วซื้อเขาอ่ะ
อ๋อเราเจอบทเรียนมาแล้ว
ครับปีที่แล้วมันซื้อเขาปีที่แล้วปีนี้อัดเลยซื้อเขาไว้เยอะ
<laughs> เยอะมากเลยนะ
เยอะไว้ก็ไม่เป็นไรหรอกถ้ามันเหลือก็ไว้ทำปุ๋ยทำอะไรได้ ทำพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรได้
อ๋อ กี่ร้อยก้อนคุณตานี่
ตกสองร้อยกว่าก้อนมั้งนี่สามร้อย
ปีที่แล้วฟางไม่พอ
เออฟางไม่พอ
บทเรียนราคาแพงเลย
ครับแพงก้อนละไปไปซื้อเขาก้อนละสามสิบบาทสี่สิบบาทอ่ะดูเออดู
ปี อ่า ปีนี้คุณตาจัดเต็มเลยเนาะ
ตัดเต็มเลยปีนี้
เนี่ยผู้ชมครับมีแต่ฟางหมดเลย
เออ
เราเจอประสบการณ์กับตัวแล้วว่าฟางไม่พอ
ครับ ครับปีที่แล้ว
เดือดร้อนมากไหมเมื่อปีที่แล้วฟางไม่พอ
โอ้เดี๋ยวร้อนดิ หญ้าบางทีตาก็ไปทำงานกลางคืนไม่มีคนจะเกี่ยวหญ้าให้อ่ะอันนี้เราก็ต้องอาศัยฟางอ่ะ
อืม ครับผม
อืม
คุณตาครับ
ครับ
คุณตาเป็นยามด้วย
ครับ
แล้วคุณตาทำงานกลางคืนกลางวันมาเลี้ยงวัว
ครับ
เอาแรงที่ไหนมาเลี้ยงคุณตา
<laughs> กลางคืนไปทำอยู่ยามก็ไม่ได้ไปนั่งอยู่ต้องนอนน่ะนอนด้วยไม่ใช่อะไร
<laughs> นอนยามใช่ไหม
ครับนอนยาม
โอเค
<laughs> แล้วเท่าแก่ไปนอนเป็นเพื่อนเขาอย่างนั้นแหละเออ
อ๋อ แล้วเรามาเลี้ยงวัว
ครับงัวเราก็ไม่ได้ปล่อยเราก็ผูกไว้เราก็ทำงานบ้านเนี่ยงานสวนเนี่ย
ครับผม
อืมแต่ว่า
ครับอาตามมาคุณตาครับ
อืมแต่ ครับ
คือตาเนี่ยเริ่มต้นวัวไทยบ้านเนาะ
ครับ
แล้วตาก็พัฒนาเอา
ครับ
ทำไมคุณตาทำอย่างนี้ครับ
ทำนี่อยากได้ตัวใหญ่กับเขาเหมือนกับเขาบ้างอ่ะเออบางคนเขาเลี้ยงมีแต่ตัวใหญ่ๆใหญ่ผมเลยตาเลยก็อยากเลี้ยงตัวใหญ่มั่ง
อืม ครับผมแล้ววัวตัวเล็กนี่ราคาเป็นไงบ้างครับ
ไอ้ตัวเล็กๆมันก็ถูกหน่อยเลยอืมตัวเล็กมันถูกหน่อยแต่ว่าตัวใหญ่มันราคาดี
ครับผม
ครับ
ครับคือบังเอิญมาเจอเพื่อนของคุณพ่อของเพื่อนเป็นครูนะครับ
โอ
คุณตาลูกชายไปสอบสัมภาษณ์
้ ครับ
แล้วรู้สึกความเป็นพ่อเป็นไงบ้างคุณตา
โอ้พ่อ พ่อนี่นอนไม่หลับเลย
ทำไมคุณตา
เอ้าก็กลัว <laughs> กลัวเขาอยากให้เขาได้แต่กลัวเขาไม่ได้เนี่ยคิดยังไงนอนไม่หลับต้องยังไงก็ต้องสวดมนต์ทุกวันเลยนะ
อืม อืม
สวดมนต์ให้เขาได้อยากให้เขาได้นะนี่
ครับผม
เขาสู้เขาสู้สู้จนนี่นอืมตกใจ
อืม ครับผม
<laughs> เออพ่อก็สู้อยากให้ลูก กับเขาเป็นกับเขามั่งสักครั้งเป็นยังไงทำไมได้เลยเนาะเลี้ยงลูกมาก็อยากให้ลูกเออ
ครับผม ได้ดิบได้ดีเนาะเป็นข้าราชการเนาะ
ครับ ครับ
เราเป็นยามเลี้ยงวัวให้ลูกเรียน
ครับ
ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเลี้ยงเนี่ย มันส่งผลไปยังลูกจริงๆเนาะเพราะ
ก็เลี้ยงเพื่อลูกนี่ไม่ใช่เลี้ยงตาก็แก่ขนาดนี้แล้วจะให้ใครให้ลูกมอบให้ลูกนี่แหละอืม
อืม คือการที่เราจะเป็นพ่อคนได้เนาะตา
ครับครับ
มันไม่ใช่ว่าจะสมบูรณ์แบบทุกอย่างเนาะ
ใช่คนเราเนี่ยต้องบางคนก็ต้องสู้สู้จนโอ้ยคนเราถ้าสู้อยากให้ลูกได้ดีได้ดีอ่ะไม่ใช่อะไรงานขนาดตายหกสิบ หกสิบห้าแล้วยังทำงานนะดิ
อืม
แต่ลูกพวกลูกไม่อยากให้ทำแต่ว่าตาตามันทนไม่ได้ตาอยากจะช่วยเหลือตัวเอง
แบ่งเบาภาระลูก
ครับช่วยเหลือตัวเองอ่ะ
ครับผม
นั่นอยากให้ลูกแบ่งเบาภาระลูกอ่ะ นั่นทำไงได้แล้ว
ในฐานะที่เราเป็นพ่อเนาะ
ครับ
แล้วลูกชายเนี่ยกำลังจะได้รับการบรรจุหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเนาะ
ให้ได้เลยสักนิดเลย
รู้สึกยังไงคาดหวังไงบ้างกับการที่ลูกจะได้เป็นครูเนี่ย
คาดหวังพ่อถ้าได้แล้วพ่อจะดีใจ <laughs> พ่อคิดว่าพ่อ ทำไงได้ล่ะลูกของเราเรียนมาขนาดนี้สู้มาขนาดนี้ที่ไหนที่ไหนก็ไปอยากได้รถพ่อก็ออกรถให้นะนี่
ครับผม
อืมอยากให้เขาได้ดีทำไงได้อะถ้าถ้าเขาสอบได้เดี๋ยวพ่อภูมิใจ
อื
<laughs> เออครับพ่อเลยนี่ถ้าเขาได้ไม่ได้ก็ทำไงได้ก็ต้องสู้เนาะทำไมถ้าเขาไม่ได้เนี่ย
ม
อืม
หัวอกของคนเป็นพ่อเนาะ
ครับ
อยากให้ลูกได้ดีถึงแม้ตัวเองจะเหนื่อยนะ
นั่นเลย ก็
เหนื่อยไหม
ไม่ค่อยเหนื่อยเลย
ทำไม
จิตใจไม่
อ๋อจิตใจไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลยทุกวันนี้ยังทำงานสู้ตลอดนะทุกวันนี้ไม่ค่อยเหนื่อย
อ๋อ จิตใจไม่เหนื่อยแต่ร่างกายเหนื่อย
เออเรื่องกายเหนื่อยจิตใจสู้
แต่สู้ อ๋อโอเคครับเป็นกำลังใจให้คุณพ่อแล้วกันเนาะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
สู้มาขนาดนี้สู้อีกนิดแล้วกัน
ครับสู้สู้เสื้อพ่อลูกเสื้อ
เออ ตอนนี้คุณตาจะไปเข้ายามอ๋อ
ไปทำงานครับเข้ายามครับไปทำงาน
เหนื่อยไหมคุณตา
ไม่ค่อยเหนื่อย
อ๋อ
<laughs> ดู
นี่หัวอกของคนเป็นพ่อเนาะ
ครับอืม
อายุมากแล้วแต่ก็ยังทำงาน
ครับ ไม่มีปัญหาเลยทุกวันนี้
รอฟังข่าวดีของลูกเนาะ
นั่นแหละรอรอ <laughs> นอนไม่หลับเลยทุกวันนี้ต้อง ต้อง ต้องกลางคืนมาต้องอธิษฐานโอ้ยสวดมนต์ให้ลูกก็ได้รับให้ได้ไปสอบผ่านเด้อทุกวัน
ให้ได้เป็นข้าราชการ
ครับ
ครับผม
เออหนึ่งไม่ได้อายุขนาดนี้ไม่ได้เท่าไรก็ยังให้ลูกของเราได้เป็นมั่ง
อ๋อคือเราไม่มีโอกาสได้เป็นหรอกเนาะ
ครับไม่รู้โอกาสได้เป็นเพราะว่าเราอยู่ขนาดนี้พ่อไม่ได้เป็นอยากให้ลูกหลานได้เป็นกับเขามั่ง
แต่ มันเป็นความภูมิใจไหมคุณตา
ครับ
อันนี้คือรถไถนะผู้ชมครับที่คุณตาจะเอาไปเกี่ยวหญ้า
ครับ ครับไปเกี่ยวหญ้าไปทำงานไปเกี่ยวหญ้าทุกวันเอาเครื่องไปวันนี้ไม่ได้เอาไปเอาไปเกี่ยวเที่ยว
อ๋ออ่ะคุณตาเชิญเลยครับทั้งนั้น ตอนนี้คุณตาก็จะไปทำงานนะผู้ชมครับเอารถไถขับรถเปิดประทุนเลยเนาะตา
ครับ
<laughs> ขับรถเปิดประทุนไปทำงานนะผู้ชมครับ แล้วก็ไปใช้มือเกี่ยวหญ้ามาให้วัวด้วย
ครับ
โอ้ขยันมากๆเลยคุณพ่อคนนี้นะครับ ถ้าลูกชายเห็นคลิปนี้ก็คงจะกลั้นน้ำตาไม่อยู่เนาะ <laughs> พ่อสู้ขนาดนี้เนาะ
ครับ
ลูกก็ต้องสู้เหมือนกันเนาะ
ครับลูกก็ต้องสู้เหมือนกันแหละ
ครับผม
ครับ
สุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณตาฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างครับ
ครับการเลี้ยงวัวนี้เป็นการเลี้ยงวัวที่ เราได้ เก็บเงินสะสมไว้ในหมู่บ้านในบ้านของเราเองแหละ เออเราไม่ต้องยุ่งยากเพราะว่าบ้านเรานี้เลี้ยงการเลี้ยงวัวนี้เขาปล่อย หน้าแล้งเขาปล่อยถึงหน้าฝนเขาก็ต้องปลูกไว้แต่ว่าเขาปลูกหญ้าเยอะ
ครับผม
เออเขาปลูกหญ้าไว้เยอะเขาไม่ได้ไปหาที่ไหนแต่ว่าแถวบ้านเราเขาเป็นคนขยันเขาไปเกี่ยวตามทุ่งนาตามอะไรตามคะนาของในบ้านอื่นเขาก็ไม่ว่าเออ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณนี้นะครับ
โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
อืม ครับ